สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดความรู้ดีๆ Sustainable Logistics and Supply Chain Management ดิฉันนางสาวจิณณพัต ขุนสังวาลย์อยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการโลจิสติกส์ รหัสนิสิต หก สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ Sustainable Development การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ มีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน ด้านแรกจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านที่สอง ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านที่สามจะเป็นด้านสังคมค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อ งั้นเราไปติดตามกันต่อนะคะ ไปเลย ค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นเรื่องของด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรถึงจะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เศรษฐกิจนะคะจะต้องมีความเจริญเติบโต ทุกคนเนี่ยมีเงินใช้ เรามีความสามารถในการแข่งขันเพื่อที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ ส่วนด้านสังคม สังคมนะคะจะต้องมีความปลอดภัย มีความเสมอภาคและเท่าเทียมเพื่อที่จะให้ไม่มีใครได้มากเสียมากค่ะ ส่วนด้านสุดท้ายนะคะจะเป็นด้านของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคือเราจะต้องมีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยที่สมบูรณ์เพื่อที่จะให้เราอยู่รอดได้ค่ะ หากการพัฒนานะคะคำนึงถึงแต่เรื่องเศรษฐกิจและเรื่องสังคมไม่คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมจะทำให้เราอยู่ในสภาพแค่จัดสรรได้คือทุกคนเนี่ยมีเงินใช้สังคมสงบสุขแต่ธรรมชาติถูกทำลายสุดท้ายเราจะเจ็บป่วยและล้มตายในที่สุดค่ะต่อมานะคะ หากการพัฒนาคำนึงถึงแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจไม่คำนึงถึงเรื่องสังคมจะทำให้เราอยู่ในสภาพแค่พอรอด คือทุกคนนะคะ มีเงินใช้ธรรมชาติเนี่ยไม่ถูกทำลาย แต่ว่าเกิดความไม่เท่าเทียมกันของสังคมเกิดขึ้นทำให้อาจจะเกิดการใช้ความรุนแรงขึ้นได้ค่ะ หากการพัฒนาคำนึงถึงแต่เรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมไม่คำนึงถึงเรื่องเศรษฐกิจจะทำให้เราอยู่ในสภาพแค่พอทนได้ คือสังคมนะคะมีความเท่าเทียมธรรมชาติไม่ถูกทำลายแต่เราทุกคนอยู่กันแบบอดๆอยากๆทำให้เราต้องหาแหล่งเงินทุนจากที่อื่นเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ค่ะซึ่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะมีปัจจัยทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันคือเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งถ้าเกิดหากขาดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งอาจจะทำให้เราไม่สามารถอยู่ได้แบบยั่งยืนและยาวนานค่ะ และต่อมานะคะ คือเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนมีอยู่ด้วยกัน สิบเจ็ด ข้อตามนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ หนึ่ง ขจัดความยากจน สอง ขจัดความหิวโหย สาม การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี สี่ การศึกษาที่เท่าเทียม ห้า ความเท่าเทียมทางเพศ หก การจัดการน้ำและสุขาภิบาล เจ็ด พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้ แปด การสร้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ เก้า อุตสาหกรรม นวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐาน สิบ ลดความเหลื่อมล้ำ สิบเอ็ด เมืองและถิ่นฐานมนุษย์อย่างยั่งยืน สิบสอง แผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิบสี่ การใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเล สิบห้า การใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศทางบก สิบหก สังคมสงบสุขยุติธรรมไม่แบ่งแยก สิบเจ็ด การร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ดีๆ Sustainable Logistics and Supply Chain Management หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพิ่มมากขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย